I was busy thinking.
สวัสดีครับวันนี้เป็นกระแสเหมือนกันนะครับกับการเรียนออนไลน์นะครับเขาเรียกว่า dltv นะครับมันคืออะไรนะครับมันก็คือการเรียนออนไลน์ผ่านช่องทางเช่นเว็บ ยูทูป ก็มีนะมีหลายช่องทางทางทีวีก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้มีดราม่าตรงที่ว่าต้องมีโทรศัพท์ต้องมีอินเทอร์เน็ตต้องมีคอมนะครับครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อคอมหรือไปซื้อมือถือราคาแพงๆได้ไงเออวันเนี้ยแล้วผมมาเห็นโพสต์อันนี้นะครับที่เขาบอกว่าหกช่องทางการรับชม dltv นะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยนะว่าปัญหาวันนี้มีอะไรบ้างแล้วผมจะลองเข้าให้ดูเลยว่ามันได้หรือไม่ได้นะทีวีดิจิตอลเนี่ยตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอ่ะ ผมลองแล้ว เข้าไม่ได้เลยสักอันเดียวนะครับผมใช้เป็น จานของ True นะครับ ผมไล่หาและสี่ร้อยกว่าช่อง ไม่เห็นมีเลยครับไม่มีเลขตามที่เขาระบุไว้เลยนะครับไอ้หนึ่ง สอง สามมาตัดไปเลยนะครับยากนะครับส่วนสี่เนี่ยเป็นเว็บนะครับ dltv dot ac dot th อ่ะอันเนี้ยถ้าจะเข้าท่าที่สุดนะเปิดให้ดูนะครับ dltv นี่เจออันนี้เลยเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็เข้ามา จะเป็นหน้านี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดู interface ของเขานะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะรวบรวมไว้ ดูง่ายสุดแหละนะครับอย่างเช่น ก็จะมีคำสั่งหน้าแรกหน้าแรกมีอะไรนะครับหน้าแรกก็จะมีเนี่ยการประชาสัมพันธ์ที่ผมอ่านเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ ช่องรายการนะครับ dltv หนึ่ง ก็คือ ประถมหนึ่งนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ หนึ่งยัน หกนะครับประถมหกแล้วก็ dltv เจ็ด ก็คือมหนึ่งนะครับก็ไล่ไปอีก ถึง dltv เก้า ก็คือมสามนะครับ dltv สิบ อ้าวกลายเป็นอนุบาลเฉยเลยนะครับเอออนุบาล ไล่ลงมาอีกเออเนี่ย dltv สิบสาม เป็นมัธยมแล้ว มัธยมสี่อ้าว เอ้ยมัธยมสี่ สิบสี่เป็นมัธยมห้า สิบห้าเป็นมัธยมหกนะมหกเนี่ยไล่แบบเนี้ยเออผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันดูงงๆอ่ะ นะครับแล้วก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ นู่นนี่นั่นนะครับอ่าวิธีกดเข้าไปดูก็เนี่ยปหนึ่ง เนี่ยก็เป็นผังรายการอันนี้เป็นสดนะเดี๋ยวหยุดไปก่อนมันก็จะเป็นช่องเล่นสดเลยนะครับตอนนี้นะครับ กลับหน้าแรก อ่ะช่องปสองอ่ะ เนี่ยเป็นรายการตอนสองทุ่มครึ่งนะใกล้แล้วตอนนี้ประมาณเกือบเกือบครึ่งแล้ว เออ นะครับมีอะไรอีกไหมเนี่ยแล้วก็มี หน้าแรกแล้วก็ตารางออกอากาศอ่าตารางออกอากาศนะครับเด็กๆก็ต้องเข้ามาดูตรงนี้ ก็ ชมสด เนี่ยกดเลือกตรงนี้เอาจะดูปอไหน ชั้นไหน แล้วก็ ชมล่วงหน้านะครับกดเข้าไปได้ ก็จะเป็นแล้วก็เลือกนะครับเลือก วิชา เนี่ยแล้วก็กดดูเลยอันนี้ของวันที่ยี่สิบนะวันนี้วันที่สิบแปดนะกดล่วงหน้าอย่างเงี้ยกดได้ด้วยเหรอได้ไหมกดได้ด้วยนะฮะ ใครขยันก็ดูล่วงหน้าด้วยได้เลยก็ได้นะเนี่ย
ไปในชั่วโมงการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะในวันนี้
เนี่ยวันที่ยี่สิบอ๋อ ก็อัดคลิปไว้แล้วแหละล่วงหน้านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ดูย้อนหลัง ดูย้อนหลังดูย้อนหลังแล้วก็เลือกเอานะครับ เลือกเอาเลือกเอาดูย้อนหลังนี่มียอดวิวบอกด้วยนะครับ ก็ไม่ซับซ้อนนะเอาไว้กดดู นะครับหลักๆเข้ามาก็ ดูตารางก่อนก็ได้นะ ว่าวันนี้มีอะไรสอนแล้วเราก็ ดูตามนั้นนะครับ แล้วก็ชมสดช่วงเวลาตอนนั้นเลยนะครับ กับ ดูล่วงหน้านะครับดูย้อนหลังนะครับในกรณีที่มาไม่ทัน นะครับ อ่ะโอเคแต่ว่าปัญหาคืออินเทอร์เน็ตถ้าอินเทอร์เน็ตไม่แรงก็กระตุกเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ผมดูมันยังกระตุกเลยนะครับ ก็พอได้แหละนะครับอันนี้เป็นช่องทางของอินเทอร์เน็ตสรุปว่ามันก็พอไหวนะ ส่วนช่องทางต่อมา แอปพลิเคชันเมื่อกี้ผมโหลดมาแล้วของผมเป็นเอ่อ iPhone นะคล้ายกันเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมรีวิวให้ต่างหากเลยแล้วกันเนี่ย ดี แอล อย่างเงี้ยคล้ายกัน เมนูจะอยู่ด้านบนนะครับด้านบนแบบนี้ ด้านบน เลือกชั้นได้จากด้านบนนี่ ดี แอล หนึ่ง สอง สาม ที่บอกเมื่อกี้อ่า นี่อยู่นี่ก็กดเข้าไปเลือกได้เลยนะครับเมนูมีแค่นี้เอง ถ้าด้านล่างเนี่ยด้านล่าง นี่พอได้แต่ว่าอินเทอร์เน็ตสำคัญนะครับอืมได้อยู่อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวแยกให้ต่างหากนะครับแอป แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่ง YouTube เอ่อ YouTube เนี่ยผมว่าเสถียรสุดแล้วเพราะว่าเขา ไอ้นี่ไว้นะครับเขาแบบบันทึกไว้ไงแต่อันนี้จะช้ากว่าชาวบ้านหน่อยนะลงคลิปช้าหน่อยนะครับก็พิมพ์ได้เลย dltv หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหมดนะครับโอเคอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับสรุปให้ฟังอีกชัดๆนะครับว่าไอ้ดูทางทีวีเนี่ยตัวผมนะ ดูไม่ได้นะครับ ทีวีมันไม่รองรับ หาช่องไม่เจอแล้วใครๆเขาก็บอกว่ามันหาช่องไม่เจอหายากเหมือนกันนะ เออไอ้สามข้อเนี่ยผมตัดทิ้งไปเลย ส่วนเว็บเนี่ยดีสุดนะครับ โมบายก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ YouTube เนี่ยเสถียรสุดแล้ว เพราะว่ามันลงคลิปทีหลังชาวบ้านเขานะครับ อ่ะ ใช้ได้แหละ แต่ถ้าเน็ตไม่แรง ก็แย่แล้วคน ถ้าตอนที่คนเข้าเยอะๆก็น่าจะหน่วงมากๆนะครับ จบเหเหมือนกัน มันไม่มีอะไรให้ใช้อ่ะ มันก็ต้องใช้ไปก่อนนะ รอโรงเรียนเปิดนะ เด็กๆก็สู้ทนเอานะครับ โอเค นี่เป็นการรีวิวสดๆเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ชอบคอนเทนต์ผมก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย